สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่นันทกรนะครับวันนี้พามาชมที่ดินนะครับแปลงเล็กๆนะครับ เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานนะครับ อยู่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผมขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ของเรานะครับวิวภูเขานะครับสวยงามนะครับผมอ่าข้างๆก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาซื้อนะครับแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ทำสวนไปแล้วนะครับเจ้าหนึ่งนะครับนี่ วิวภูเขาสวยงามนะครับ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับ ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกครับติดต่อคุณไก่นันทกรนะครับผม อันนี้ทางด้านหน้าแปลงนะครับถ่ายเข้าไปข้างในเนาะนี่พื้นที่จะเป็นแบบท้องนานะครับเป็นท้องนานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนานะครับเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ พื้นที่ไม่ต่ำนะครับเนี่ยต่ำกว่าถนนสักนิดนึงนะครับ ประมาณสักห้าสิบเซนน่าจะได้นะครับผมนี่นะครับ อ่าด้านข้าง <coughs> ฝั่งถนนนะครับฝั่งถนนก็ เป็นติดคลองนะครับเป็นคลองน้ำสาธารณะเนาะ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับผม มีน้ำตลอดปีนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงนะครับถนนหน้าแปลงจะเป็นถนนดินนะครับอ่าตอนนี้ยังเข้าไม่ถึงถนนคอนกรีตยังเข้าไม่ถึงครับแต่ก็มีโครงการมาแล้วนะครับมีโครงการมาแล้ว นะครับมีโครงการถนนคอนกรีตมาแล้วเดี๋ยวเข้าถึงนะครับตอนนี้เป็นถนนดินนะครับ น้ำไฟก็ยังไม่ถึงนะครับต้องปักมาอีกนิดนึงนะครับห่างจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่ภายในพื้นที่แปลงนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นท้องนานะครับเป็นท้องนาแต่ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับผม พื้นที่ห้าไร่หนึ่งงานนะครับห้าไร่หนึ่งงานโฉนดครุฑแดงนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับ ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับโฉนดครุฑแดง นะครับนี่ภายในพื้นที่แปลงนะครับผม ห้าไร่หนึ่งงานนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผม สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับคุณไก่นันทกรนะครับผมนี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาซื้อแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่แล้วเรียบร้อยนะครับ อของเขาปักรั้วแล้วนะครับทำสวนอยู่ตอนนี้นะครับ วิวภูเขาสวยงามนะครับ วิวภูเขาสวยงามบรรยากาศดีนะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสน บาทนะครับ อยู่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผม นี่ถ่ายจากด้านหลังนะครับด้านหลังแปลงไปทางด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะเป็นถนนดินเนาะตอนนี้ยังไม่ได้เทคอนกรีตนะครับแต่ก็มีโครงการมาแล้วว่าจะเทคอนกรีตนะครับผม น้ำไฟก็ยังไม่ถึงต้องปักขอมาอีก นิดนึงนะครับ ด้านฝั่งถนนก็จะเป็นคลองนะครับนี่ ฝั่งถนนทางนี้จะเป็นคลองนี่ถนนเป็นถนนดินนะครับทางด้านหน้านะครับผม นี่นะครับ มีโครงการมาแล้วครับเดี๋ยวถนนก็ถึงนะครับผม ครับสำหรับแปลงนี้นะครับขอฝากไว้แค่นี้นะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก นะครับติดต่อคุณไก่นันทกรนะครับผมอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและก็ ช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่นันทกรด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ